สวัสดีครับ ผมบาส Megatoy นะ วันนี้อยู่กันที่ MEGATOY AUTO CARS อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเจ้ากระต่ายน้อยนะครับ 350Z Rocket Bunny นะครับ รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกัน มาดูรายละเอียดของเจ้ากระต่ายน้อยคันนี้กันนะครับ 350Z Rocket Bunny นะสำหรับผมในชุดแต่งเนี้ยโคตรเถื่อนโคตรดุเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวมาไล่ของรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนกันชนหน้านะครับก็จะเป็นกันชนหน้า Rocket Bunny นะพร้อมกับลิ้นหน้าที่เป็นทรงตรงรุ่นของ Rocket Bunny เลยนะครับผมแก้มข้างนี่ก็จะเป็นโป่งเย็บตามสไตล์ Rocket Bunny นะครับผมอ่ะในส่วนของฝากระโปรงหน้านะฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็จะเป็น pure carbon นะแต่ทำสีเดียวกับตัวรถนะผมเพื่อที่จะทำให้รถอ่ะมันดูclean ไฟหน้านะไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานนะครับคันนี้มีการอัปเกรดเป็นไฟหน้า Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าสังเกตดูดีๆมันจะเป็นลูกแก้วดวงใหญ่นะครับมันจะไม่เหมือนกับไฟหน้าตัวปกตินะแล้วก็ในส่วนของลายด้านข้างเนี่ยโอ้โหมาพร้อมกับคำว่า Fairlady Z นะครับเรียกได้ว่าออกแบบแล้วลวดลายมาเนี่ยได้ลงตัวมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะก็จะเป็น 350Z Rocket Bunny นะครับผมโป่งหลังเป็นโป่งเย็บแบบนี้ก็เป็น Rocket Bunny เช่นเดิมนะครับผมวิงหลัง Ducktail ก็เป็น Rocket Bunny นะครับผมในส่วนของกันชนหลังเนี่ยจะเป็นกันชนเดิมนะครับแต่ว่ามี diffuser หลังที่เป็นทรงของ Rocket Bunny เพิ่มเข้ามาแล้วก็ในส่วนของท่อไอเสียคันนี้ก็เป็นท่อไอเสียสแตนเลสทั้งเส้นนะครับผมก็มีซุ้มเสียงที่ทรงพลังเหมือนเดิมนะเพราะว่า 350Z เนี่ยเป็นรถยนต์ที่เครื่องใหญ่เนาะแต่ว่าเป็นระบบ NA ไม่มีระบบอัดอากาศนะครับทำให้เสียงออกมาได้แบบทรงพลังสุดๆเลยนะครับอ่ะขึ้นมาในส่วนไฟท้ายกันต่อไฟท้ายคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย Nismo นะเป็นของ rare item อีกหนึ่งอย่างนะครับเป็น Nismo LED เรียบร้อยแล้วครับผม มาดูในส่วนของช่วงล่างกันต่อนะครับสำหรับ 350Z คันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างที่เป็นระบบถุงลมนะครับผมเป็นถุงลมที่พิเศษหน่อยนะครับเป็นโช้คสตรัทปรับเกลียวของ Ohlins DFV นะครับแล้วก็เปลี่ยนสปริงออกใส่ชุดถุงลมเพิ่มเข้าไปนะครับทำให้ช่วงล่างคันนี้เป็นระบบถุงลมพร้อมสตรัทปรับเกลียวเลยครับและในส่วนของช่วงชุดล้อนะครับชุดล้อคันนี้นะเป็นล้อ W-Work แท้นะครับผมออฟลึกนี่แบบสุดตารางนะครับพร้อมกับยาง 245 นะครับยางหลังเป็น 275 นะเรียกได้ว่าลงตัวสำหรับรถคันนี้มากๆเลยในส่วนของเบรกนะครับก็อัปเกรดมาเป็นเบรก Brembo นะครับผมเป็น Brembo ตรงรุ่นของ 350Z เลยนะครับทั้ง 4 ล้อเลยเบรกหน้าจะเป็นเบรกหน้า Brembo 4 pot นะเบรกหลังเนี่ยก็จะเป็นเบรก Brembo 2 pot นะครับเรียกได้ว่าทำให้รถคันนี้จัด fitment ถุงลมเนี่ยออกมาได้แบบสวยสุดๆครับผมสำหรับช่วงล่างนะครับ มาถึงในส่วนภายในกันต่อนะครับภายในเนี่ยคันนี้ก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะดูหรูมากๆนะครับแล้วก็ไม่มีรอยยับไม่มีรอยย่นสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะครับก็อยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับไม่ค่อยจะมีริ้วรอยเลยนะครับผมและวิทยุเนี่ยก็มีการเปลี่ยนเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเป็นวิทยุ 2 ดินด้านล่างนะครับและส่วนวิทยุด้านบนเนี่ยก็จะเป็นวิทยุ Android นะครับผมทำให้รถคันนี้อรรถรสในการขับขี่ที่เพลิดเพลินสบายๆเลยนะครับและในส่วนของคอนโซลเกียร์เนี่ยก็จะเป็นคอนโซลเกียร์เดิมนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แบบสมบูรณ์นะครับภายในก็ค่อนข้างสะอาดนะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันมาพร้อมกับขุมพลัง 3,500 cc V6 นะครับผมของนิสสันนะครับรหัส VQ นะเรียกได้ว่าทำให้ซุ้มเสียงของรถคันนี้ทรงพลังนะครับแล้วก็อัตราการเร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นรถสปอร์ตเนาะอัตราการเร่งมันก็ดีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆมาจากโรงงานนะครับไม่เคยมีการปรับจูนใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าคันนี้มีการ add ระบบหม้อน้ำเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อที่จะทำให้เหมาะสมกับสภาพอากาศบ้านเรานะครับระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับห้องเครื่องเนี่ยก็ดูอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสวยงามและพร้อมใช้งานมากๆครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้ากระต่ายน้อย 350Z Rocket Bunny คันนี้นะครับมีราคาอยู่เพียง 1,190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครชอบนะครับรีบเข้ามาดูเข้ามาจับจองกันนะครับผมแล้วที่สำคัญผมรับประกันให้เต็มระบบเหมือนเดิมนะครับพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำตัดต่อนะครับผมให้ลงในสัญญาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะเพจ MEGATOY AUTO CAR นะครับแล้วก็ Line @MEGATOY นะครับอยากได้ข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับผมทักทายกันเข้ามาได้เลยหรือจะมาชมตัวจริงก็นัดหมายกันเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ